สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท่องโลกครัวไทย EYE ON THAI CUISINE เราจะนำพาท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ รับรู้เรื่องราวที่น่าสนใจและเยี่ยมชมร้านอาหารไทยที่คงเอกลักษณ์ความเป็นไทยทำให้ได้รับตราสัญลักษณ์ Thai Select จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ตราสัญลักษณ์ Thai Select นี้นะคะ ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันการันตีทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกเลยเกิดความมั่นใจว่าถ้าอยากรับประทานอาหารไทยเมื่อไหร่มาทานร้านนี้เราไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยววันนี้บีจะพาท่านผู้ชมไปขึ้นรถ London Taxi กันนะคะ หรือว่ารถแท็กซี่ของกรุง London นั่นเอง ซึ่งเป็นรถแท็กซี่ที่มีรูปโฉมเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากทำให้เป็นที่รู้จักไปของชาวต่างประเทศทั่วโลก นอกจาก London Taxi ที่ผู้คนทั่วโลกเรียกกันนะคะ ก็ยังมีชื่ออื่นๆอีก เช่น Hackney หรือ Hackney Carriage ซึ่งชื่อก็มาจากคำในภาษาฝรั่งเศส Hackney แปลว่าม้าขนาดกลาง เหมาะสำหรับผู้ขี่ที่เป็นสตรีค่ะ หรือบางคนก็บอกว่ามาจากหมู่บ้าน Hackney ที่อยู่ทางตะวันออกของกรุง London นั่นเองนะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็มีชื่อเสียงในเรื่องม้าแล้วก็รถม้ามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ว บางครั้งก็เรียกว่า cab หรือว่า Black cab เพราะว่าแท็กซี่ก็จะมีสีดำล้วนนะคะ แม้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบางคันก็มีการทำลวดลายสีสันอื่นๆหลากหลาย หรือว่าใช้พื้นที่โฆษณาสินค้ารอบคันเลย London Taxi นะคะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ Public Carriage Office หรือสำนักงานรถรับจ้างสาธารณะ London Taxi นะคะก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกับรถเก๋งสี่ล้อทั่วไปที่เรียกว่า saloon car หรือว่ารถเก๋งซีดานนั่นเอง คือว่าจะมีเครื่องยนต์มีบริเวณห้องผู้โดยสาร แล้วก็มีที่เก็บสัมภาระ แต่ว่ามีหลังคาที่สูงกว่า อันนี้เขาก็บอกว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารเวลาขึ้นลงศีรษะจะได้ไม่โขกด้านบน ภายในรถแท็กซี่ก็มีบริเวณกว้างขวางนะคะ นั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็จุผู้โดยสารได้ห้าที่นั่ง มีทางนี้สามที่นั่งนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นเก้าอี้แบบที่พับเปิดออกได้อีกสองที่นั่ง เบาะบุหนังก็ยังมีกลิ่นอบอวนให้ความรู้สึกที่เป็นลักษณะเฉพาะของ London Taxi อีก คุณผู้ชมจะสามารถเห็นได้นะคะว่าภายในรถแท็กซี่เนี่ยจะมีกระจกกั้นระหว่างตรงที่นั่งของผู้โดยสารกับคนขับ ทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เวลาผู้โดยสารต้องการจะพูดคุยกับคนขับ หรือว่าเพื่อบอกคนขับถึงจุด มุ่งหมายปลายทางเนี่ย
So the starting price of a taxi in London is two forty.
ก็ไม่จำเป็นต้องขยับตัวเข้าไปใกล้กระจกหรือว่าต้องตะโกน ไม่ต้องกลัวว่าคนขับจะไม่ ได้ยินนะคะเพราะว่า
Just wondering because I haven't been here for a while, so
ภายในเนี่ยเขามีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพง ติดตั้งไว้
just want to see if it's changed.
ทำให้สามารถสนทนากันได้โดยไม่ต้อง โดยที่คนขับไม่ต้องหันหน้าหัน หลัง
Um, well, two thousand seven.
แล้วก็ไม่ต้องเสียสมาธิในการขับรถ
Not too long.
และรถ London Taxi นะคะได้ถูกออกแบบมาให้มีวงเลี้ยวที่แคบเป็นพิเศษ คือว่ากว้างแค่ ยี่สิบห้า ฟุตหรือว่า แปด เมตรเท่านั้นเอง โดยที่มานะคะก็มาจากถนนทางเข้าของ Savoy Hotel โรงแรมหรูที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุง London ซึ่งสมัยก่อนก็มักจะเป็นจุดหมายปลายทางของผู้ใช้บริการนะคะ ตรงทางเข้าโรงแรมแห่งนี้ก็จะมีวงเวียนเล็กๆทำให้รถที่จะแล่นผ่านเข้าออก จะต้องมีวงเลี้ยวที่แคบจริงๆ ไม่เช่นนั้นก็จะไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ อันนี้ทำให้เวลาเขาผลิต London Cab นะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยถึงใช้เป็นมาตรฐานว่าวงเลี้ยวจะต้องแคบพอที่จะสามารถแล่นผ่านทางเข้าของ Savoy Hotel ให้ได้ และนอกจากนี้คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าถนน Savoy Court หรือว่าถนนที่เป็นทางเข้าไปสู่โรงแรม Savoy Hotel เนี่ยเป็นถนนสายเดียวในกรุง London ที่มีการแล่นรถทางเลนขวา ซึ่งแตกต่างจากถนนสายอื่นๆ ในสหราชอาณาจักรที่แล่นบนช่องทางซ้ายนะคะเหมือนกับประเทศไทยเลย อันนี้ก็สืบเนื่องมาจาก London Taxi เนี่ยแหละค่ะที่ผู้โดยสารจะนิยมนั่งทางด้านหลังทางขวาตรงกับคนขับในสมัยก่อน แล้วเวลาที่ผู้โดยสารจะลงจากรถเนี่ยคนขับก็จะสามารถเอื้อมมือออกไปเปิดประตูให้ โดยที่คนขับไม่ต้องเสียเวลาลงออกจากรถเองนะคะ ทั้งนี้ประตูผู้โดยสารก็จะทำให้เปิดไปทางด้านหลัง และที่เปิดประตูผู้โดยสารก็ยังถูกติดตั้งไว้ด้านหน้าเพื่อวัตถุประสงค์นี้ด้วย แต่ประตูแบบนี้นี่ในปัจจุบันหาดูได้ยากแล้วนะคะเพราะว่าแท็กซี่รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะทำประตูให้เหมือนกับประตูของรถเก๋งธรรมดาแล้ว ผู้ที่ต้องการจะมาประกอบอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ในกรุง London นะคะ จะต้องทำแบบทดสอบที่เรียกว่า the knowledge ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าแบบทดสอบเออความรู้ถึงถนนหนทางต่างๆ ในกรุง London นะคะ คนขับจะต้องรู้จักถนนถึง สองหมื่นห้าพัน สาย รู้จักอาคารและสถานที่ต่างๆ ที่สำคัญในกรุง London เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่ถนนบนกรุง London เนี่ยเกิดมีการจราจรแน่นหนาติดขัด คนขับก็จะต้องสามารถหาเส้นทาง เขาเรียกว่า alternative route หรือว่าเส้นทางเบี่ยงไปโดยที่ไม่ต้องหยุดดูแผนที่ หรือว่าหยุดฟัง satellite radio ต่างๆ เลยค่ะ ใบอนุญาตขับขี่ Black Cab ก็มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหกห้า แล้วนะคะ และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการสอบเพื่อให้ได้ใบอนุญาตขับขี่ Black Cab เนี่ยถือว่าเป็นการสอบใบขับขี่ที่ยากที่สุดในโลก แบ่งเป็น สอง ระดับนะคะ คือใบอนุญาตสีเหลืองสำหรับแค่เขตชานเมือง และใบอนุญาตสีเขียวที่ข้อสอบนี้ยากกว่ามาก อันนี้สำหรับกรุง London ทั้งหมดนะคะ เขาบอกว่าก่อนที่จะสอบเนี่ยจะต้องเรียนรู้ โดยใช้เวลาเฉลี่ยถึง สามสิบสี่ เดือน หรือว่าเกือบ สาม ปีเลย และการสอบครั้งเดียวผ่านนั้นโอ้โหไม่มีทางค่ะ เพราะว่าตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนจะต้องใช้ความพยายามเข้าสอบอย่างน้อยที่สุด สิบสอง ครั้งถึงจะผ่าน สำหรับคนที่ต้องการจะเรียกรถแท็กซี่ Black Cab นะคะ ก็สามารถยืนโบกข้างถนนได้เลย เพราะว่าเขาไม่มีการให้รถ Black Cab มาเข้าคิวกัน นอกจากนั้นคนขับรถ Black Cab ก็ยังมีสิทธิพิเศษเหนือกว่ารถยนต์ของบุคคลธรรมดา คือสามารถเลี้ยวกลับรถณจุดไหนบริเวณไหนได้เลย ไม่ถือว่าเป็นการทำผิดกฎจราจร ส่วนราคาเริ่มต้นก่อนออกเดินทางเมื่อขึ้นไปนั่งใน Black Cab นะคะ คือ สองปอนด์สี่สิบเพนซ์ ปัจจุบันนี้นะคะในกรุง London ก็มีรถ Black Cab เนี่ยรับส่งผู้โดยสารอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คัน แต่ว่านอกจากนี้ก็จะมีแท็กซี่อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า mini cab แต่ mini cab นี่ข้อแตกต่างก็คือว่าไม่มีจะไม่มีการโบกเรียกอยู่ข้างถนน คือถ้าใครต้องการจะสั่ง mini cab เนี่ยจะต้องโทรสั่ง หรือว่าสั่งจองทางอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็เดินเข้าไปในออฟฟิศของ mini cab เลย แล้วก็ขอจองกันที่นั่นค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าบีจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมร้านอาหารไทยในกรุง London ค่ะ กลับเข้าสู่รายการท่องโลกครัวไทย EYE ON THAI CUISINE ตอนนี้บีอยู่ด้านหน้าร้านภัทราสาขาโซโหนะคะ ก็คืออยู่ในย่านโซโหเลย เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ตอนนี้บีอยู่ด้านในร้านแล้วนะคะ อยู่กับคุณสายพินสายสว่าง เป็นผู้จัดการเอ่อบริหารธุรกิจในเครือของ เอส แอนด์ พี ทุกอย่างในอังกฤษนะคะ รวมถึงร้านอาหารภัทราทุกสาขาใน London ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อร้านวันนี้ยุ่งมากเลย ขอถามพี่สายพินนะคะถามพี่สายพินเลยว่าความเป็นมาของร้านภัทราเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้หน่อยโดยละเอียด
ยุ่ง ยุ่งค่ะวันเสาร์ค่ะค่ะ เอ่อภัทรานี่มาเปิดที่ London เอ่อยี่สิบปีที่แล้วเลยนะคะก็คือว่าค่ะร้านแรกอยู่ที่ฟูลัม
ค่ะ ยี่สิบปีแล้วอืม ค่ะ
นะคะ จริงๆแล้วเปิดที่ London เป็นสะเป็นที่แรกนะคะ
ที่แรกค่ะ
แล้วก็เอ่อตอนนี้มีทั้งหมดสี่สี่สาขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีที่ฟูลแลมตอนนี้เราอยู่สาขาโซโหใช่ไหมคะ
มีฟูลัม โซโหค่ะ มีฟูลัมมีบีเชมตรงแฮร์รอดนะคะ
อีกสองที่ บีชัม ค่ะ
แล้วก็มีที่แมดด็อกสตรีทตรงรีเจนสตรีทค่ะ
อ่าตรง Regent Street แล้วส่วนตัวคุณสายพินมามาทำที่
ค่ะ
London นานเท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อเกือบสิบปีแล้วค่ะเกือบสิบสิบปีค่ะ
เกือบสิบปีแล้ว
เดิมเดิมเป็นจริงๆทำด้านอสังหา
อ่า <laughs> ค่ะ
อ่าทำด้านอสังหามาแล้วจริงๆแล้วอยู่เอ่อเป็นกรรมการของเอ่อสมาคมอสังหานะคะ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาเอ่อเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเอ่อ Orchid Fund นะคะเป็น property fund กองทุนอสังหามาก่อน
ค่ะ ของที่อังกฤษหรือว่าที่ไทยคะ
ของที่เมืองไทยค่ะเมืองไทยแล้วก็เป็นเอ่อผู้จัดการของเทสโก้ทางด้านอสังหา
ที่เมืองไทย ค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้ก็ก็คิดว่าย้ายมาอยู่อังกฤษ ก็ทาง
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ก็เลยชวนมาทำ
ค่ะ ร้านในเครือภัทรานี่มีจุดเด่นอะไร ที่ทำให้คนทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติมาทานกันที่นี่
คือตอนเอ่อที่สมัยคุณใหญ่มาเปิดตอนครั้งแรกเลย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ คุณใหญ่ก็บอกว่าก็ลองผิดลองถูก ก็ลองใช้เอ่อหมายถึงว่าเราก็เสิร์ฟแบบเมืองไทย แต่เสร็จแล้วเนี่ยมันมันไม่ work ไม่ work เราก็พัฒนามาเรื่อยๆเราก็เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเป็นเราจะนำอาหารไทยเนี่ยให้เป็นแบบว่ายกขึ้นมาให้เทียบเท่ากับร้านอาหารฝรั่ง
ค่ะ
เราจะไม่ใช่ร้านไทยที่เป็นแบบร้านไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผัดซีอิ๊วเฉยๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ผัดซีอิ๊วเอ่อผัดกะเพราส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเราเราจะยกขึ้นมาได้ยังไงอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมาใช้วัตถุดิบที่เป็นที่เป็นฝรั่ง
ค่ะ อ๋อค่ะใช่
นะคะเราก็ใช้เนื้อ Aberdeen Angus ใช้ใช้ใช้ของที่เป็น
อืม
กุ้งก็กุ้งใหญ่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ
ค่ะ เหมือนกับว่าออกแนวฟิวชั่นหน่อย
ก็ไม่ถึงฟิวชั่นเราเราเสิร์ฟแบบฝรั่งเลยค่ะก็คือแล้วเราก็เสิร์ฟมี
เสิร์ฟแบบฝรั่งเลย
starter มี main course มีเอ่อมีซุปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณประมาณอย่างเงี้ยค่ะค่ะ มันเริ่มมาอย่างนี้แล้วเราก็ใช้เวลารู้สึกประมาณสี่ปีหลังจากเราเราเปลี่ยนคอนเซปต์มาเป็นแบบแบบแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่อนข้างที่
ค่ะแบบทันสมัยขึ้น contem contem
เป็นทันสมัยขึ้นค่ะ ค่ะ
contemporary ทันสมัยขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณสามปี แล้วเราก็ได้เอ่อ เอ่อ ได้ได้ได้อยู่ในอันดับที่หนึ่งของร้านอาหารไทยนะคะ
ค่ะ ใน ในต่างประเทศเหรอคะหรือว่ายังไง
ได้ได้ได้ลงในหนังสือฝรั่งลูกค้าเนี่ย
อืม
พัฒนาคือลูกค้าเนี่ยมีการมีมีการพัฒนา
ค่ะ
เอ่อมากขึ้นหมายถึงว่า
ค่ะ
educate นะคะ
ค่ะ
เออลูกค้าลูกค้าที่ทานอาหารแล้วเขา sophisticate มากขึ้นนะคะแล้วเขาเดินทางเดินทางเสร็จเนี่ยแล้วเขาก็จะรู้แล้วเดี๋ยวนี้ร้านอาหารทั้งนิวยอร์กโตเกียวอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะใช่
มันก็คือไม่ไม่ได้แข่งขันแบบไทยนะคะก็คือแข่งขันกับ
ค่ะ ทุก
ร้าน
ทุกชาติ <chuckles> อา พูดว่าอย่างงั้น
ฝรั่งทีเดียวก็คือว่าคอนเซปต์เองคือร้านต้องไม่ธีมมากก็คือร้านเราต้องแต่ง
ค่ะ ค่ะ
contemporary หน่อยแล้ว modern แต่ว่ามี
ค่ะ
element
มีกลิ่นอาย อา มี element
อ่ามี element ของของของความเป็นไทยแต่ว่าไม่ถึงกับแต่งชุดไทยที่เราเคยเคยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
อันนี้ก็ก็ก็ทำให้คิดว่านะคะคิดว่าเราเราก็เลยจับตลาดได้และความเข้าใจกับเอ่อลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือคือการการเข้าใจลูกค้านี่สำคัญมากที่สุดก็คือลูกค้า London เนี่ยเป็นลูกค้าหลากหลาย
ใช่ค่ะเราต้อง ค่ะ
นะคะก็เราต้องต้องต้องเข้าใจให้ได้เลยว่าเขาชอบทานอะไรก็คือเราไปทานอาหารฝรั่งแล้วเราก็คิดว่าเอออันนี้มันมาเป็นอาหารไทยได้แต่ว่า
อืมค่ะ
เราเอาเนื้อมาหั่นชิ้นใหญ่แล้วเราก็ใส่ซอสอะไรไทยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะคือรสชาตินี่ของไทยเลยแต่ว่าเราเรามาวางนะคะอย่าง
ค่ะ ค่ะ การจัดแต่งตกแต่งอา
การจัดแต่งก็เช่นเช่นแบบว่าเราใช้เอ่อ lamb shank ซึ่ง
ค่ะ
เมืองไทยไม่ได้ใช้ lamb shank lamb shank ไม่อยู่ตรงนี้
ค่ะ อัน อ๋อ ค่ะ
เนี่ยแล้วก็หรือหรือว่าเนื้อกะทิอย่างเงี้ยคือคือเราขายเนื้อกะเราเราทานเนื้อกะทิที่บ้านเราใช่ไหมก็คือเป็นแบบว่ากะทิกับกับกับเขินเนาะเหมือนจานเนื้อกะทิเนี่ยหน้าตาไม่สวย
อันนี้เนื้อกะทิอา ค่ะ ค่ะ อา
แต่อร่อยมากเออหน้าตาไม่ไม่ถ่ายรูปไม่ขึ้น
ค่ะแต่คนสั่งเยอะมากใช่ไหมคะ?
ถ่ายรูปไม่ขึ้นตอนแรก ตอนแรกก็ยังกังวลว่าจะไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแต่อันนี้คือคือ
ค่ะ
the best
The best best selling
อ่า best selling best selling items on the menu
ค่ะ วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ชามคะ เนื้อกะทิเนี่ย
เนื้อกะทิก็ยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบ
ค่ะก็คือเราจะหั่นชิ้นแบบเป็นชิ้นเหมือนอาหารฝรั่ง
ค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็ใช้ก็ใช้เนาะซื้อกะทิแล้วก็เราก็เอ่อเอ่อเคี่ยวให้เปื่อยนะคะแล้วเราก็ใช้เอ่อมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือรสชาติยังเป็นในความเป็นเนื้อกะทิ
อา ค่ะ อืม เป็นเนื้อกะทิ แต่ว่าอาจจะดูคล้าย
เนื้อกะทิ
ๆ กับ อ่า ฝรั่งหน่อย เพราะว่าชิ้นใหญ่อา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะอะไรแล้วที่สำคัญที่สุดของร้านเราเนี่ยก็คือว่าเราใช้เอ่อวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะคะ
คัดสรรมาอย่างดี
วัตถุดิบ
อา ค่ะ
อย่างเงี้ยดีที่สุดเท่าที่จะหาได้
ค่ะ
คือถ้าเรารู้ว่ามีอะไรดีดีกว่านี้เราเปลี่ยนเป็นดี
อืมคือค่ะ
ดีขึ้น ค่ะ
ค่ะ
อะไรก็ตามไม่ว่าไม่ว่าเครื่องดื่มไม่ว่าชาไม่ว่ากาแฟนะถ้าเรารู้ว่ามีอะไรดีเราจะเอามานำเสนอให้ลูกค้าคือคือหมายถึงว่าเราเราให้ลูกค้าเลย
ค่ะ อา ค่ะ พยายามพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีอะไรที่ดีกว่า
ก็จะนำมานำเสนอให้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 ลูกค้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราเราต้องดูว่ามันจะมาเข้ากับอาหารไทยได้ยังไงเช่นเช่นถัดไปเนี่ยจะใช้
ตัว นำมานำเสนอค่ะ อาค่ะ
escargot
ค่ะเอ่อ
นะคะใช้ มามาแกงแบบแกงขมหรือว่าตับห่าน
ค่ะ ฟัวกราตับห่านมาทำอะไร
นะคะโฟกราอย่างเงี้ยฮะ ก็มาทำซอสได้แล้วก็เอ่ เป็ดเนี่ยเราก็ใช้เป็ดเป็ด Gressingham Duck อะไรอย่างเงี้ยคือคือต่อไปถ้าหาอาหารคือคือคือเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วตอนนี้อาจารย์เป็ดที่เด็ดของที่ร้านนี้นี่คือเป็ดอะไรคะ
คือเป็ดซอสมะขามค่ะเป็ดซอสมะขามเนี่ยทีนี้ซอสมะขามเราก็ใช้ไอ้สับปะรดเนี่ยเราก็จะหั่นเกยแล้วเราก็เสิร์ฟเป็นแทนที่จะมามาเป็นชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เสิร์ฟแบบว่า confit
เป็ดซอสมะขามอ่าจานนี้นั่นเอง ค่ะ อืม ค่ะ ก็ทอดทั้งขาเลย confit เลย
confit อันนี้ก็คือคือเสิร์ฟแบบฝรั่งคือเสิร์ฟแบบ confit เลยค่ะค่ะ
ค่ะก็คือขาเป็ดกรอบๆเลย
กรอบๆเลยค่ะแล้ว confit เองนะคะไม่ได้ซื้อมาก็คือน้องน้องในครัวทำเองเชฟทำเองเราจะใช้ของสดสดสดทุกอย่างแล้วก็แม้กระทั่งซอสเอ่อซอสอะไรซอสจิ้มไก่
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ สดทุกอย่าง นอนน้ำจิ้มไก่ค่ะ
อ่าน้ำจิ้มไก่เนี่ยก็ทำเองคือไม่ได้ซื้อมาเปิดขวดแล้วเท
ไม่ได้ซื้อมาเป็นขวดแล้วก็เทเลยอ่าทำเองค่ะ
อ่าอ่าไม่ไม่ไม่ทำเองเคี่ยวเองเป็นหม้อหม้อใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยทุกทุกน้ำจิ้มค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ รูเม่ <laughs> ค่ะแล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คือเอ่อพล่ากุ้ง
ปลากุ้ง
ค่ะพล่ากุ้งก็คือในใช้น้ำยำเอ่อน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาเราก็ทำเอง
อืมหอม
นะคะแล้วก็ทุกอย่างย่างสดๆแล้วก็ออกคืออันเนี้ยค่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำสด
ด้วย ค่ะ
แล้วก็ของต้องใช้ต้องสดค่ะ
ค่ะ แล้วนี่กุ้งก็ตัว jumbo size บิ๊กใหญ่
ก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะหาได้ค่ะค่ะแล้วก็มี
กุ้งแม่น้ำใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
lamb shank ก็คือเราใช้ lamb shank เนี่ยใช้ในอาหารอิตาเลียน
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเอามาเคี่ยวเอามาแล้วก็ใส่ซอสพะแนง
ค่ะ
ก็เข้าแล้วก็ lamb shank นั่นก็ขายดีอลังการอลังการอลังการตั้งแล้วทุกคนว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมค่ะอลังการค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าเชฟที่นี่นี่โหคือฝีมือเยี่ยมทั้งนั้น แล้วเชฟนี่คือมาจาก เอส แอนด์ พี ที่ไทยคือคัดเชฟที่ดีเกือบจะที่สุดมาเลยใช่ไหมคะ หรือว่าเอาเชฟจากที่นี่มาแล้วมาสอนที่นี่
ก็ ไม่ค่ะไม่เอาเอาเชฟจากเมืองไทย เอส แอนด์พี
ค่ะเอส แอนด์ พี คือคัดมาเลย
ค่ะแล้วก็คัดมาแล้วก็เหมือนกับให้รางวัลเชฟ
อืมค่ะ
ที่มือหนึ่งหนึ่งของ เอส แอนด์ พี เนี่ยมาทำงานต่างประเทศเนี่ยก็เหมือนเป็นการให้รางวัลแล้วก็
ค่ะ ใช่ใช่
เขาก็จะได้ว่าได้รายได้ที่ดีแล้วก็เอาเอาอาหารนำเสนอแล้วเขาก็ภูมิใจนะคะพอพอเราออกว่า
ดีขึ้น ค่ะ น่าภูมิใจใช่
เราบอกว่าเราได้ที่หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ทุกคนก็จะตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยิ่งอยากจะทำให้ดียิ่งขึ้นอีกอ่า
ยิ่งอยากจะทำใช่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 
สงสัยว่าในเมื่อ เอส แอนด์ พี เนี่ยมีชื่อเสียงดังอยู่แล้วในประเทศไทยดังมากๆเลย ทำไมร้านที่นี่ถึงไม่ใช้ชื่อว่า เอส แอนด์ พี เลย ทำไมใช้ชื่อว่าภัทรา
เออ เอส แอนด์ พี เนี่ยมันมันถ้าแบบฝรั่งสำหรับฝรั่งนะคะเขาจะจะนึกว่าเป็น
ค่ะ
Standard and Poor
<laughs>
ไอ้ที่ rating ถูกไหมคะคือมันมัน confuse confuse แล้วเราก็เลยใช้ชื่อคนแล้วก็ใช้ก็เลยใช้ชื่อคุณใหญ่
อ๋อ อ๋อตอนนั้นพัวค่ะ ค่ะ คุณใหญ่คือเจ้าของคุณเจ้าของ
คือพัชชาศิลาอ่อน
เอส แอนด์ พ
คุณคุณผู้ก่อตั้งค่ะฮะฮะท่านเป็นท่านประธานของของบริษัท
ี ผู้ก่อตั้ง เอส แอนด์ พีคุณภัทรา
เอส แอนด์ พี ปัจจุบัน
ค่ะ
ค่ะเลยใช้คำว่าภัทราแล้วเราก็เลยค่อยๆสร้างมาสี่ห้าร้านแล้วเราก็กลับไปเปิดร้านที่เมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับจะเป็นโรงเรียนให้ให้ให้ต่างประเทศแล้วเราก็เปิดที่เจนีวา
ค่ะ โหเจนีวาด้วยอืม
เจนีวาเวียนนานะคะ
นี่คือกำลังบุกตลาดอินเตอร์อย่างแท้จริง
และ ค่ะ แล้วก็มีสิงคโปร์มีปักกิ่งกำลังจะไปเปิดที่เอ่อ
<laughs> ค่ะ
เอ่อเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้อืม
ค่ะ แล้วก็ที่ที่อังกฤษเองเนี่ยเราก็จะขยายภัทราเราคิดว่าแบรนด์เนี้ยตอนนี้เราก็เรียกเป็นแบรนด์แล้วนะแบรนด์เนี้ยคือคือติดแล้วใช่แล้วอะไรเงี้ยเรามาถูกทางแล้วอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าจะขยาย
ค่ะ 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 ค่ะโอ้ อืม
จริงๆเรามีอีกแบรนด์หนึ่งชื่อสุดา
น่า สุดาด้วย
สุดานะคะก็เป็น casual หน่อยเป็นเป็นร้านร้านที่ทานง่ายไปอยู่ง่ายๆอยู่โคเวนการ์เด้นค่ะ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยก็คนไทยจะชอบมากเพราะว่าอันนั้นจะมีอาหารผัดซีอิ๊ว
ค่ะ ผัดซีอิ๊วด้วยอา
อร่อยมากเอ่อเอ่อข้าวซอยข้าวซอย
อาหารที่คนไทยทุกคนต้อง ประสบความสำเร็จ successful ขนาดนี้อยากทราบว่าจนมาถึงจุดนี้นี่มีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างคะ
เอ่อ ยากที่สุดก็ยากที่สุดก็ consistency เนี่ยค่ะก็คือว่าอาหารเนี่ยสม่ำความสม่ำเสมอของอาหารเนี่ยเพราะว่า
ค่ะความสม่ำเสมอ
เราทำสดเราไม่ได้ทำซอสตัดซองเท
ค่ะ ไม่ได้เอาซอสมาจากกระป๋องจากอะไรอาค่ะ
ตัดกระป๋องหรือตัดซองเทเนี่ยนะคะก็คือว่าก็ต้องคอยคอยคอยชิมคอยตามคอยดูแหละว่า
อืมค่ะ ดูแลอย่างใกล้ชิด
มาก
ค่ะ
บางวันเอ่อแต่ละ week เนี่ยจะทานอาหารเหมือนเหมือนกัน เช่นเช่นทานเป็ดซอสมะขามนี่จะทานสี่สี่ครั้งติดกันเพราะว่าสี่ร้าน
ค่ะ
อาทิตย์นี้จะจะชิมสี่อย่างเนี่ยค่ะก็คือจะต้องทานสี่อย่างติดกันทั้งอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะก็คือว่า
โอ้
ทานทานให้รู้เลยว่ามันต้องแบบนี้แบบนี้
มันต้องแบบนี้หลับตาก็ทานแล้วรู้เลยว่าตรงนี้มันเหมือนเดิมหรือว่า
อ่า รู้เลยว่า มันเหมือนไปเค็มไปเอ่อเอ่อเปรี้ยวไปหวานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อา ค่ะ ค่ะ
ทุกอาทิตย์เนี่ยค่ะก็จะเดินชิม
ค่ะ
นะคะก็เลยทานอาหารไม่ได้คือชิมอาหาร
อืม ชิมอาหาร ไม่ ไม่ต้องกินข้าวแต่ชิมอ่าตลอดเวลา
ไม่ทานทานไม่ทานไม่ได้แล้ว
ค่ะ
<laughs> อ่าไม่งั้นจะอ้วน
คุณสายพินมีอะไรฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ? อา
จะฝากว่าเออไปต่างประเทศทานร้านอาหารเนี่ยนะคะก็คือมา London เนี่ยนะคะลองมาชิมอาหารภัทราดูหรือว่าสุดานะคะอาหารภัทราเนี่ย คือจะได้รู้เลยว่าเราใช้วัตถุดิบที่ที่ที่สดและที่ ทุกอย่างทำมาจากความรักจริงๆจริงๆ
อา ความรักและความตั้งใจจริงๆ
ความตั้งใจของเชฟนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่า
ค่ะ
อาหารไทยเนี่ยมันยกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกอันที่จะฝากไว้ก็คือว่าร้านอาหารอาหารไทยที่ติดเอ่อ
ใช่ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น นะคะ
ค่ะ
Popular Dish เนี่ยมีทั้งหมดเอ่อเจ็ดแปดชนิดเนี่ยเราต้องช่วยกันส่งเสริมและรักษาไว้แล้วก็คือหมายถึงว่าร้านอาหารอื่นก็คือคือหมายถึงว่าอยากให้พิถีพิถัน
ค่ะ จริงจริงค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็คิดว่าน่าคิดว่ายังไปได้อีกไกลอะเพราะว่าเรามีอาหารที่คนรู้จักเยอะ
ใช่ ค่ะ
นะคะนะคะ
โอ้โฮ
โอเค
และนี่ก็คือเรื่องราวของร้านภัทรานะคะ ที่กรุง London วันนี้บีขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณสายพินมากเลยที่ให้เวลานะ ดูว่าร้านนี้ยุ่งมากลูกค้าเต็มไปหมด แต่ว่าจะให้เวลาขอบคุณจริงๆนะคะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงท้ายของรายการค่ะ